สวัสดีครับ วันนี้มีผมจะมาบอกว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่า หรือผมเป็นแค่เครื่องเดียวนะครับ คือที่ผมเนี่ย เพราะว่าผมตั้งใจจะมาเปลี่ยนช่องเป็น Nation XD ใช่ไหมครับ จะมาดูว่ามีใครติดตามหรือเปล่า แต่ผลปรากฏว่ามัน นี่ครับผมจะเป็นแบบนี้เลย บัญชีอื่นเขาว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ แบบนี้เลย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือว่าเน็ตมันไม่ดีนะครับ คือเป็นตั้งแต่ประมาณ 11 โมงอะเกือบเที่ยงอะคลิปล่าสุดที่ผมลงจะเป็น Warship Legend เนาะ ซึ่งผมลองทำบัญชีใหม่แล้ว มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ว่าโชคดีหน่อย แต่ว่ามันก็โชคดีหน่อยที่ผมใช้บัญชีผมนะ ถ้าใช้บัญชีเนี่ยใช่ดี ผมคิดว่าไม่ได้ลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นน่ะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า หรือว่าผมอ่ะเป็นแค่คนเดียวนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยผมให้ได้ถึง 300 ซับเลย ถ้าเกิดถึง 300 ซับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผม เดี๋ยวผมไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับผม บ๊ายบาย